นอนนอนแต่บ่มีเย็น คือยังเป็นแม่นเปลวไฟอยู่ในใจนี้ บาดนั่งหนีไปไกลหน้าตามหาบ่ฮู้บ่อน ก็ใจอยู่ฮ้อนตอนนั้นด่วนตาม น้ำและข้าวบางเธอบ่มีกิน ฝนตกฟิน ฝนตกแข้งแต่แข้งฝนทนได้ ด้วยใจห่วงหาวร ด้วยใจห่วงหาวร ทุกสิ่งสัญจรแรมร้อนได้ไป ใจห่วงหาไม่หาย ตัวตายยอมตายไม่ว่า ขอให้พบพา น้องยาก็จะพาชื่นใจ
โอ้
เหน็ดเหนื่อยเพียงไร ให้พบเจอหน้าเธอให้พัน คงไม่มีวันจะไม่เห็นเนื้อเย็นอีกนาน ไปแล้วแก้วตา สัญญาไว้แล้วไม่จำ
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องยูทูบพ่อโคนาอีกเช่นเก่าเช่นเคย พ่อแม่พี่น้อง เปิดคลิปออกมาเนาะ มื้อนี้กะพ่อโคนากะมาต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทาง FC ฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเที่ยวตามหารักของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้กะพ่อโคนากะมาฮอดจอดถึงบ้านของทาง FC เพิ่นอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย FC เพิ่นนัดมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้กะไปโอ้ไปลมกับเพิ่นพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นฮักสาวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะทางพ่อโคนากะสิจัดให้เพิ่นอย่างเต็มที่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกะสิพาเพิ่นไปโอ้ไปลมกับผู้สาวนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นมาตามหารักแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกะไปฮับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องรอซักซ้าเสียเวลาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปติดตามฮับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โดย
โดย
สบายดีเด้อ ทางอ้ายเนาะ
สบายดี
เออ ตั้งแต่
มื้อนี้ก็พา FC มาลมกับ FC โดย ฝั่งไทยพุ้นแหละพี่น้องเนาะ
แม่น
ที่ผ่านมาก็พา FC ไปหาเลาะลมกับสาวโสด
โดย
ก็พา FC มาลมกับหนุ่มไทยมาจากฝั่งไทยที่เป็น FC คือกันนั่นแหละพี่น้อง
โดย
โดย
สิขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแหน่เด้อ ชื่อว่าใดวะอ้าย
เรียกว่าแสวง
โอ้ แสวง
หมอลำ ส.แสวง
เป็นหมอลำ
หมอลำ ส.แสวงหน่อย เป็นครับ
โอ้ มาเจอคนดังอีก เป็นนักฮ้องเนาะ เป็นนัก
เป็นหมอลำ หมอลำ หมอลำกลอนประยุกต์
หมอลำกลอน
เสียง
หมอลำกลอนซิ่ง
มาผู้เดียวบ่อ้าย
ครับ มาคนเดียว
โอ้
มาได้จักมื้อแล้วอ้ายมาอยู่ลาว
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ถือว่ามา
โอ้ มาเที่ยวลาวนี่เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
ครับ เป็นอาทิตย์แล้ว
คือว่ามื้อนี้นี่สิเข้าอาทิตย์ที่สองแล้วบ่จัง
ครับ ครับ
โอ้ คืออาทิตย์หนึ่งผ่านมานี่ ไปเที่ยวทางใดซะ
ไปเที่ยวทางเด็ก
ทางเหนือ
ทางสาวพลู
โอ้ สาวบลู
เออ สาวบลู สาวบลู
เด้อ สาวบลู พี่น้องเอ้ยเนาะ
สาวบลู
คือว่าลาวเฮาก็มีหลาย หลาย หลายชนเผ่า
ครับ
มีเผ่าผู้ไทยก็มี เผ่าบลูก็มี คือเฮานี่ก็เพิ่นว่าลาวกลาง
แม่น
ใช้ภาษากลางนั่นแหละ
แม่น
สื่อสารกันเนาะ
มันสิมีลาวเทิง ลาวกลาง ลาวลุ่มเนาะ
คืออ้ายเพิ่นไปเผ่าบลูนี่อาจจะบางคนอาจจะบ่รู้จักภาษากลางเฮาก็มี
แม่น
แม่นบ่อ้าย
ครับ แม่น
โอ้
คือเว้ากันคุยกันนี่เพิ่นอาจจะบ่เข้าใจ
แม่น
ถ้าคนรุ่นน้อยคืออ้ายเพิ่นไปลมนี่ฮู้เนาะ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เพิ่นอาจจะสื่อสารบ่เข้าใจ เป็นบางคนดอกพี่น้องเนาะ เป็นได้ผู้สาวทางเหนืออ้าย
มันก็งามอยู่
งามอยู่
เนาะ
เออ งามอยู่ ลมดี เพิ่นลมดีอยู่
โอ้
ถ้าเทียบกับสาวบัวคำนี่ งามส่ำบ่ลาว
ผมว่าสาวบัวคำนี่งามกว่า
อ้ายบ่ถืก อ้ายตาเถิงเลยอ้ายเอ้ยเนาะ
อ้ายได้อายุจักปีละ
60 ปีแล้วครับ
60 ปี
ปีก็ถือว่ายังหนุ่มอยู่
เนาะ กำลัง
เป็นวัยคะนองอยู่ 60 ปี
แม่น
ทางไทยเพิ่นว่าถ้า 80 ปีหรือ 90 ปีคือผู้เฒ่า
แม่น
อันนี้กำลังวัยทองเพิ่นว่า
แม่นแหละ แม่น แม่น
50 60 กำลัง
แม่น ประมาณนี้แหละ วัยทอง
กำลังสร้าง กำลังแปลง
โดย
คือไปหาสาวทางพุ้นนี่ก็มีผู้ถืกใจอยู่บ่ คือว่าได
ก็ยังบ่ทันมีครับ มันแบบว่าคุยเพิ่นก็บ่ค่อยได้คุยพอปานใด เฮาไปแค่ผ่านๆ ไปหาบริจาคเพิ่นว่าเป็นข้าวเอยไปซั่น
อ๋อ โดย
ก็บ่ทันว่าสิได้ลมกัน
ครับ บ่ทันว่าสิได้ลมกันคักแน่ มันอยู่จัก 3 มื้อคือสิได้มัดแขนอยู่ว่ะ เข้าไป
ก็คือว่าแหละเนาะ
ไปเข้ามา
ครับ
กับทางเฮาก็สิได้ฟังหมอลำเนาะ ทางเฮาก็หากะฮู้แบบเห็นตัวจริงว่าซั่นๆ เนาะ
แม่นอยู่
เออ
หมอลำนี่ก็มีประสบการณ์หลายหน่อยเนาะ
มีหลายอยู่ ผมรำตั้งแต่อายุ 12 ปี
โอ้
โอ้ ถือว่าเป็นอาชีพเนาะ อ้ายรำ
ถือเป็นอาชีพ
รำแบบ โอ้ หมอลำ
ถ้าว่างๆ ผมก็ไปร้องเพลงในร้านอาหาร
โอ้ โอ้ ก็โอเคเนาะ
แบบไปร้านอาหารเพิ่นเชิญไปว่า หรือว่าแบบเฮาไปหางานทำ
เขาไปหางานทำเอง ในแถวกรุงเทพฯ รำในคาเฟ่เขาต้องไปร้านอาหาร
โอ้ คาเฟ่
ฮ่องกงผมก็ไป
โด
ประเทศฮ่องกง รำในคาเฟ่เขา
ก็คือแบบว่าทาง แม่น ก็คือทางอ้ายเพิ่นฮ้องเพลงนี่ก็แบบคือแบบอยากฮู้หลักๆ ก็คืออ้ายแบบรำแบบใดก็
ครับ
รำ
รำเนี่ยมันได้หลายอย่าง
โอ้ หลายอย่าง
รำผู้ไทยก็ได้ รำกลอนซิ่งก็ได้ รำเต้ย รำเดิน
โอ้
รำกลอน เช่นว่าเป็นกลอนของเฉลิมพล ของพรศักดิ์ ส่องแสง ไปจังซี่
รำไปฟ้อนไปเลยเนาะอ้ายเนาะ
กะเว้าง่ายๆ เนาะ กะทางสาวเหมยเองก็สิขอลำซิ่งเด้อ เพราะว่าสิมัก อยากฟ้อนหั้นนะอ้าย
ครับ
ก็ให้อ้ายลำซิ่งให้ฟังแหน่แต่ก่อนอ้ายเนาะ ขออนุญาตเนาะ
ซิ่งเนาะ
โดย ได้
เอาในนี้เลยเนาะ
แม่นเลย
โดย ตบมือให้เด้อ
โอ้ โดย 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 อ้าย ได้ ได้ โอ้
อ้ายต้องยืนบ่ อ้ายต้องยืนบ่
เออ มันเป็น ແມ່ນ ຖ້າເຮົານັ່ງມັນຊິຮ້ອງບໍ່ໄດ້ອ້າຍເນາະ ເຮົາຕ້ອງນັ່ງນຳເນາະ.
ຮ້ອງໃຫ້ຊາວ
ເອົາເລີຍເນາະ
ເພິ່ນຟັງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາເລີຍອ້າຍ.
ເອົາຮາລານີ ໃຈອາລາຫວນ ຫວນ ຫວນ ຫວນ.
ໂດຍ.
ຫວນ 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 ລະກະຫວນ ຫວນ ຫວນ ກະຫວນ ຫວນ ຫອນ ຫວນ ຫວນ ຫອນ ນອນບໍ່ມີເຢັນ ຄືຍັງເປັນແມ່ນເປວໄຟຢູ່ໃນໃຈນີ້ ບາດນັ່ງໜີໄປໄກໜ້າ ຕາມຫາບໍ່ຮູ້ບ່ອນ ກັນໃຈຢູ່ຮ້ອນຕອນນັ້ນດ່ວນຕາມ ນ້ຳແລະເຂົ້າບັງເທີບໍ່ມີກິນ ຝົນຕົກລິນ ຝົນຕົກແຮງແທ້ແຂ່ງຝົນທົນໄດ້ ດ້ວຍໃຈຫ່ວງຫາວອນ ດ້ວຍໃຈຫ່ວງຫາວອນ ທຸກສິ່ງສັນຈອນແລມຮ້ອນໄດ້ໄປ ใจห่วงหาไม่หาย ตัวตายยอมตายไม่ว่า ขอให้พบพา น้องยาก็จะพาชื่นใจ
ໂອ້
เหน็ดเหนื่อยเพียงไร ให้พบเจอหน้าเธอให้พัน คงไม่มีวันจะไม่เห็นเนื้อเย็นอีกนาน ไปแล้วแก้วตา สัญญาไว้แล้วไม่จำ หลงลืม ลืมคำ ลืมสิ้นหมดเลยตะวัน พบไม่แล้วกระมัง ปิดบังก็ปิดไว้ไม่นาน ไม่ว่าใจพลัน ตามหาคนนะกระพวนไกลหนึ่ง มันตำตึงติ่มใจเตียวตึงใจคะนึงขนาแม่นห่วงน้องคือของหงแห เป็นห่วงแย่แก่บ่มีหาย คือจักใจแม่นกับกะห่วงหากันพุ่น รุ่นนี้หน่อยกะรำเปลี่ยนห่วง คือไอ้ห่วงเท้าถึงเท้ากำกา เจ้าห่วงฟ้ากะห่วงชายชน เจ้าสีทน จนใจคิดผมมาโดล่าน้อง มองดูแล้วคือใจไอ้สวง เป็นบ่ห่วงคือเป็นบ่แล้วคือไอ้ห่วงนาง เดินทางกลุ่มปลาพงพี เดินทางกลุ่มปลาพงพี เหมือนฤดีนี้ห่วงบังออน ใจคิดอาวรณ์ พี่นอนก็กระแตคิดถึง เรียกทำไมไม่บอก แสดงออกท่าทีบึ้งตึง บอกมาเพียงคำหนึ่ง ว่าไม่รักก็จะหักใจลา แต่น้องสัญญา สัญญาว่าจะไม่ลืมกัน แต่แล้วจะพัน ผิดไปหลายเหตุหลายผล โลกนี้นี่นา เหมือนว่าเป็นคนละคน ไปเขาพาหน้ามน นั่งรถจนว่าเรือนคนมอสอ น้อไม่รอดก็เรือนหอไม่มี ด้วยเหตุที่ยังที่หรือไร ไปมีล้อเรือนหอหลังน้อย ไปบ่อยๆ ไปวังๆ พอกลับหลังเด้อละขึ้นมาสอน เอาใส่ห้องห้องของอ้ายนี่เอ้ย เอิงเอ้ย เอิงเอ้ย เออเอิงเอ้ย เออเอิงเอ้ย เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อชายเด้อ เด้อ เด้อชายเด้อ ไปเจอเด้อ ไปเจอเด้อแม่นลูกร่างในห่างนั่งสบายอ้าย นั่งเหงามองเจ้าในแว่น หาไผมาแทน คือเจ้ามันเหงาหัวใจหลายเด้น้อง
โอ้ เชิญ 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 เชิญเด้อ ม่วน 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 ม่วนเนาะ
เอ้ย
เชิญนั่งก่อนนะ
ດຽວເພິ່ນຊິເມື່ອຍເນາະ. ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍມາໂຊສຽງເນາະ.
ແມ່ນ ໂຊສຽງ
ແບບວ່າດົນຕີໃນຫົວໃຈອ້າຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັບ.
ຖືວ່າແບບ ຖ້າມີຜູ້ສົນໃຈຈະຕິດຕໍ່ຈະແບບໃດ?
ครับ มันก็ติดต่อด้วยทางโทรศัพท์นี่แหละ
<laughs> ເປັນຄວາມລາວ.
ทางโทรศัพท์ครับ เบอร์โทรไป
ກະທາງເບີໂທເນາະ ທາງເຟສທາງລາຍຫັ້ນລະ.
ແບບໄປງານນີ້ເພິ່ນຕິດຕໍ່ຫາ ຫຼືໄປຫາເລາະຫາງານເອງ ຫຼືວ່າໃດ?
ครับ ถ้าเพิ่นติดต่อไปเลาะหางาน สมมุติว่าเจ้าเนี่ยเนาะ
ໂດຍ.
ไปหางานให้ผมเหรอ หรือว่าแบบใด
ແຕ່ວ່າງານທີ່ອ້າຍໄປຫາທຳນີ້ນະ ແບບເພິ່ນຕິດຕໍ່ຫາບໍ່ ຫຼືອ້າຍໄປຫາເລາະຫາ
อ๋อ เพิ่นติดต่อหาเอง เพิ่นมาบอก เพิ่นติดต่อเฮา โอ้ จึงไป
ຄືວ່າເພິ່ນມາຫາເນີ້ຍ ຫາແລ້ວກໍບອກຢູ່ຫັ້ນຢູ່ນີ້ກໍໄປເນາະ.
ครับ เป็นงานแจกข้าวเอย ทำบุญแจกข้าวหาคนตายเอยเนี่ย ส่วนมาก
ໂອ້
ลำเพิ่น
ກໍສຽງດີເດ້ສະອ້າຍເນາະ.
ครับ มันต้องมีแคน มีหยัง มีดนตรีไป ครบเคียง แต่ละมีหางเคียง
ໂອ້
ผู้สาวผู้หนึ่ง สาวหมอลำ
ມີເວທີອ້າຍເນາະ.
ครับ มีเวที
ໂອ້
ເອົາສາວບົວໄປມື້ໜ້າອ້າຍ ຫາງເຄື່ອງ.
ໂດຍ.
ສາວມືກໍໄດ້ເນາະ.
ເປັນໝໍລຳມາແຕ່ນ້ອຍໆ
ຂຶ້ນມາແຕ່ດຳນາ.
ครับ ตั้ง 12 ปี
ໂອ້ ແຕ່ຍັງໜຸ່ມ.
ครับ ตั้งแต่ก่อนนี่พ่อก็เป็นหมอลำ
ໂດຍ.
เลยเล่นนำพ่อ
ໂອ້ โอ้ โอ้
ມື້ແລງ ມື້ແລງ ครับ ອ້າຍກັບພໍ່ນ້ອງໂຄນາປະສານກັນເລີຍ. ໂດຍ ເພິ່ນກໍມັກລຳຄືກັນ. ແມ່ນ ຄືວ່າມື້ແລງທາງພໍ່ນ້ອງໂຄນາເພິ່ນມີເພື່ອນ ຫຼືມີໝູ່
ແມ່ນ ມີໝູ່
ຫຼິ້ນຄີບອດໄດ້ ເພິ່ນຊິເອົາມານີ້ໃຫ້ເຈົ້າກັບພໍ່ນ້ອງໂຄນານີ້ຮ້ອງປະສານກັນເລີຍ. ລຳຊິງລາວກັບລຳຊິງຢູ່ທາງຝັ່ງໄທນີ້ມັນຊິ
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ?
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ປະທະກັນເບິ່ງວ່າ
ໂດຍ ໂດຍ
ເນາະ.
ທີ່ພໍ່ນ້ອງໂຄນາກໍເອົານຳອ້າຍຄືກັນໄດ້ຢູ່ແລ້ວ.
ກະຊິບກະຊິບວ່າຊັ້ນນະ.
ດຽວໃຫ້ຟັງອີກຈັກກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄດ້ ໄດ້ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ອ້າຍ ເອົາເລີຍ ເຊີນເລີຍ.
ມ່ວນໄດ້.
ໂດຍ ລຸກຢືນ ເພາະວ່າຖ້າເຮົານັ່ງນີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ຕົບມືສາວບົວສາວເພິ່ນນະ. ເອົາເລີຍ ໂອເຄ ເອົາເລີຍ.
ໂອ້ຍ ນໍ ໂອ້ຍ
ໂອ້
ຈັ່ງບໍ່ຟັງນໍເດ້ນ້ອງ ທອງດີເມືອກະດີ ມາຜູ້ດີກະດໍ ກຳຍ້ອຍນໍດັງເລົາ ຫຼຽວເລືອກຜົມເຈັດເກົ້າ ຂຽວອ່ອນນໍດຳດົກ ພໍຢາກຍໍນໍມືຍົກ ໃສ່ເຜົານໍເບົາຕຸ່ມ ພໍຢາກຈຸ່ມເອົາໄດ້ ແລ້ວແດງນໍສຸດໄກ ບໍ່ໃຫ້ໄກວາງເວັ້ນ ນ້ຳເໝັນນໍສູດເອົາ ເຈົ້າຜູ້ແກ້ວເອີຍແກ້ວ ຜູ້ແກ້ວນໍເບົາ ເຂົາສານໍມາດົນ ສົມກັບຄົນນໍເຂົາຈາ ສາກັນຜູ້ນຳເວົ້າ ໄປສີເນົານຳຄົນ ຄົນຕາຍນັບບໍ່ຄ່ອຍ ຈັ່ງມາສວຍກະດໍ ກຳຍ້ອຍນໍນາງຜົມ ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງເອີຍ.
ເອີຍ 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 ເອີຍ.
ໂອ້ຍ ນໍ ໂອ້ຍ ຈັ່ງບໍ່ຟັ ฟังเนาะเด้อเจ้า มันยำเด้อดำของเด้อนางเด้อ นางเด้อ นางเด้อ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
เฮ้ยยะ
ลาก่อนสาวผู้ไทย ลาก่อน ลาก่อนสาวผู้ไทย ลาก่อน เอาเท่านี้เนาะ
โดย โดย โอ้
ก็เป็นว่าแม่น
โดย โดย โดยเนาะ โอ้
ถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่ดีเนาะ
แม่น
ว่าทางทีมงานเฮาก็มื้อนี้ก็เป็นอันโชคดีอันหนึ่ง
แม่น
ที่มาพบอ้ายเพิ่นได้ฮ้องเพลงสู่ฟัง
แม่น
ที่ผ่านมาก็มาเพิ่นก็พาไปลมสาว เพิ่นอ้ายเพิ่นก็มีหลายบุคลิกเนาะ
แม่น
โดย โดย โดย
แต่มาในแบบนี้ก็
ลมสาวพร้อม แม่น ก็มาลำสู่ทีมงานเฮาฟังพร้อมเนาะ
แม่น
ก็คลายเครียดไปนำ ก็ผ่อนคลาย ได้หัวได้ซื่นไปนำ
แม่น
โดย
โดย โดย พี่น้องเอ้ย หลังจากที่โอ้ลมกันสำเร็จแล้วก็สิได้พาทางอ้ายเพิ่นหาผู้สาวอ้ายเนาะ
แม่น
โดย
ครับผม
ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะ ก็คือว่าทางสาวๆเพิ่น ถ้าว่าเห็นทางอ้ายเพิ่นนี่ก็จับจองมาได้เนาะ บางเทื่อเฮาได้เพิ่นไปนี่บ่สามารถสิว่าซื้อตู้หรือว่าซื้อหยังได้ เพราะว่าอ้ายเพิ่นมีแบบว่า เพิ่นเป็นนักฮ้อง หรือเพิ่นหมอลำเนาะ บ่จำเป็นต้องซื้อแบบฟังแบบดำนาบ่ เกี่ยวข้าวบ่ นี่ม่วนตลอดเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็สิฮ้องเพลงฟัง
ได้อ้ายเนาะ
แม่น <laughs> เอ้ยเนาะ
แต่คืออ้ายมาเที่ยวทางพี้นี่ก็เป้าหมายนี่มีแล้วว่าสิไปหาผู้สาวทางใด ก็มีไว้ในใจอยู่เนาะ
ครับ มีไว้อยู่
โอ้
เดี๋ยวอ้ายเพิ่นสิบอกทางหลังคลิปเนาะ
แม่น
โดย
หลังจากที่โอ้ลมกันแล้วเนาะ อ้ายเพิ่นว่าสิไปหาสาวใด ทางทีมงานเฮาก็
ต้องลุ้น
สินำทางพี่น้องเนาะ
โดย
สิต้องลุ้นแล้ว
ผู้สาวในใจที่อ้ายมีไว้แล้วนี่ก็คือเห็นในคลิปอ้ายเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ โดย โดย พี่น้องเนาะ
เพิ่นก็สิมาตามหาว่าซั่นซะเนาะ
มาตามหา
มาตามหา
ตามหาจนเจอพุ้นล่ะ
ตามหาสาวลาว
เจอบ่กลับบ้าน
โอ้ เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าตั้งใจมาเนาะ ก็เลยตั้งใจเห็นเนาะ
ครับ
แต่คือทางอ้ายได้คุยกับเพิ่นน่ะบ่
ยังเลยครับ
ยังเลยเนาะ
ก็สิคุยมื้อนี้แหละอ้ายเนาะ
ครั้งแรกเลย
แม่นๆ
โอ้
เห็นกันตรงๆเลย
โดย
แต่มานี่กับเพิ่นนี่บ่ทันได้โทรลมกันบ่นี่
บ่
โอ้ ไปเซอร์ไพรส์กันเลยเนาะ
ไปเซอร์ไพรส์เลย
จักผู้ชายสิตื่นเต้น
เพิ่นยังบ่ทันได้
จักจั่งใดจังว่ากันเนาะ
ว่าอ้ายมา
เพิ่นเห็นมันอยู่บ่แล่นเข้าป่า
โอ้ย ก็บ่ปานนั้น
มาจั่งใดเนาะ ก็ดีกันอยู่ว่า
บ่แล่นเนาะ บางเทื่อเขาอยู่ป่าแล่นออกมาใส่ก็มี
เนาะ <laughs> ว่าบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
ไปเพราะว่ามีเสียงฮ้องเสียงลำไปเนาะ แห่ไปเลยอีก
มีลุ้นเบิดทุกอย่างนั่นแหละ
มีลุ้นเบิดทุกอย่าง
แม่น มีลุ้นกัน
เพลงเอาลำได้หมด
โดย
โอ้ เพลงก็ได้เนาะ
ต่อ ก็
หรือสิเอากับเลยก็ได้
หมอลำได้แบบหมอลำแบบลำกลอนแบบเกี่ยวกันนะ
ครับ ครับ
ได้คือกันนะ
ได้
โอ้
แบบทำนองบ้านๆ เฮานี่เด้
ครับ มันต้องมีแคนเด้
แม่น แม่น มันจั่งสิเข้ากันเนาะ
ถ้าอ้ายสิร้องก็ ยามเย็นนี่ ตอนเย็นนี่ก็สิมีหมอแคน หมอแคนกับมือคีย์บอร์ดก็เจ้าเดียวกัน เพิ่นเฮ็ดได้
แม่น ได้ เฮ็ดได้เลย
ได้มาเนาะ
อ้ายพร้อมบ่มื้อแลง
พร้อม โอ้ พร้อมเสมอ
หากพ่อน้องคนหน้าเอามาได้บ่
เอามาได้มื้อนี้
เอามาได้ เพราะพ่อหน้าก็มั่นใจเลยเนาะ
เดี๋ยวมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาลุ้นกันอีกเนาะ
สิเฮาพาฟังอ้ายเพิ่นลำใส่คีย์บอร์ดหรือว่า
โดย
ใส่แคน
เออ แม่น
ที่เฮาได้
หรือว่าสิไปร้องอยู่พุ้นบ่ หรือว่าร้องอยู่นี่ก็ได้
ร้องอยู่นี่แหละ
ร้องอยู่นี่เนาะ
ร้องอยู่สวัสดิ์เนาะ แม่น แม่น มันสิเป็นสถานที่มันคักแน่
แม่น
สวัสดิ์ก็อยู่บ่อนเปลี่ยวๆ ไปเนาะ
โดย
อยู่ทางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่ละ สวัสดิ์
แม่น
ทางบ้านทางที่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเปิดเสียงดังมันก็สิบ่ได้รบกวนเพิ่นพอปานใดดอกเนาะ
แม่น
มื้อแลงพ่อน้องคนหน้าสิจัดให้ทางอ้ายเพิ่น
เจ้า เจ้า
จัดอย่างหนักเลย
จัดหนักเลย
โอ้ เนาะ โอเคเนาะ
ถ้าจะเอาหมอลำเกี่ยวนี่ต้องมีนางเอกนะเนาะ
ครับ
ต้องมีนางเอก
นางเอกก็ต้องเป็นหมอลำนำ บ่เป็นหมอลำก็เกี่ยวได้
เอาสาวเมย
เป็นหางเสียง
เอาสาวเมย
เออ เอาสาวเมยนี่ก็ได้ สองสาวนี่แหละ
เออ เนาะ
ต้องมีนางเอก
ลำนาเป็นอยู่บ่อ้าย
เป็น
เป็นเนาะ
ดำนาถนัดมาก
เดี๋ยวสิให้ทางสาวเมยเพิ่นพาอ้ายลงไปลำนา
ครับ ดำนาก็เกี่ยวสาวเมยนี่เดียว
เนาะ
อ้ายเพิ่นดำนาเป็นอยู่เนาะ อย่าพลาดเด้อสาวเมยเด้อ
โดยเนาะ
ดำนาเนาะ
ตั้งแต่ เอาไว้ข่อยนี่ละ
เขาเรียน ป.4 พุ้นเนาะ ไถนาก็เป็น เพราะมันก็ขยันอยู่ได้มัน ไปซอยพ่อซอยแม่ตั้งแต่อยู่บ้าน อยู่จังหวัด
อ้าย สมัยก่อนเอาหยังไถนาสมัยก่อน
เอาควาย
โอ้ เอาควายไถ
โอ้ อยู่พุ้นก็
ก็ยังคือกันเนาะ ก็ว่า
เอาควายไถแล้วก็พอสายแล่นเข้ามาโรงเรียน
โอ้ โดย
บางครั้งก็เจ้าควายไถแล้ว ถ้ามันไปแต่ตี 4 เหมือนเด้
อ๋อ
ให้อ้ายเป็นผู้ไถนา ผมนี่เป็นคนดำนา ดำนาได้เป็นงาน เป็นแล่นเข้ามา
โดย
เข้าโรงเรียน บางมื้อก็บ่ได้กินข้าวง่าย
โดย โดย
มาเรียนหนังสือ
ทางเฮาก็เฮ็ดได้ซะ
เรียนนะ
แต่เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
แม่น
โดย
มื้อแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็สิ แม่น เพราะว่าทางเฮา
รอถ้าฟังอ้ายเพิ่นสิลำ กับพ่อน้องคนหน้าเพิ่นสิประสานกันล่ะ
พี่น้อง มีดนตรีมาประกอบเนาะ
แม่น
เย็นเนี่ยอาจสิ
มีคีย์บอร์ด
ม่วนกว่า พ่อพี่น้องเอ้ย
มันคีย์บอร์ด มีแคนไว้สุดยอดเลย แต่คนเห็นว่าติดตามหมอลำเด้อ ก็ได้เมียบ้านนี้ไปหา
โดย โดย
โดย
รับงานแต่งงาน สู่ขวัญหยังต่างๆ คนลำได้หมด อาจจะบ่แค่ไหน ลำเป็นกลอน เป็นกลอนของนักร้องนี่ก็ได้
อ๋อ
โอ้โห เพิ่นรับก็มียูทูบ
แต่ร้องเพลงนี่ได้แต่สาวแหล่
บ่ฮู้ว่าลาวยังคาอยู่บ่ ผู้หมอแคน
ແບບວ່າກໍຄືທາງ
ໝໍແຄນ
ແມ່ນ ກໍຄືທາງອ້າຍນີ້ກໍຄັນຄືເປັນປະເພດເພງແບບລາວນີ້ ອ້າຍກໍຮ້ອງໄດ້ບໍ່ອ້າຍ? ເພງກໍອ້າຍຮ້ອງເພງລາວ
ໄດ້ມາພົບຄົນງາມ ຊື່ສາວແຫຼ ໂອ້ ສາວແຫຼບ້ານນາ ຕາຫວານ ໄດ້ພົບນ້ອງຄືນນັ້ນສຸກສຳລານ ພົບໃນງານຜ້າປ່າສາມັກຄີ ໂອ້ ສາວແຫຼບ້ານນາ ເຈົ້າສວຍເດັ່ນ ດັ່ງພະຈັນວັນເພັນພ້ອມເປັ່ງສີ ອ້າຍຂໍຝາກຮັກນ້ອງ ຝາກໄມຕີ ໂປດສົງສານປານີ ແລະເຫັນໃຈ.
ໂອ້
ມ່ວນ
ທີມງານເຮົານີ້ອາຍເລີຍຊັ້ນ
ເນາະ.
ເຮົາຮ້ອງບໍ່ໄດ້ສັກອ້າຍເພິ່ນຊ້ຳໄດ້
ຮ້ອງບໍ່ໄດ້
ເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າຈຳເນື້ອເພງກໍບໍ່ໄດ້ອີກເນາະ.
ອ່ະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ໂດຍ ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພໍຫອມປາກຫອມຄໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄລິບໜ້າ ຫຼືວ່າຕອນຄ່ຳໆມື້ແລງເນາະອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງລຸ້ນເນາະ.
ຄລິບນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີ. ໂດຍ.